DITP Refresh Podcast ที่จะช่วยปรับมุมมองใหม่ ไขข้อข้องใจ ให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DITP Refresh Season 2 ผมจอนนี่ดีสอนงวนพันธ์ เจ้าหน้าที่สินค้าประมง กาแฟ แล้วก็งานแสดงสินค้า ANUGA ครับ คุณผู้ฟังครับ EP นี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับบริษัทที่ดำเนินธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตร เพื่อการส่งออก สินค้าข้าวโพดหวาน ที่เริ่มดูแลคุณภาพสินค้ากันตั้งแต่การปลูกข้าวโพด ไปจนถึงการบรรจุสินค้าเพื่อส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้า จนตอนนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับการยอมรับจากตลาดในต่างประเทศในหลาย ๆ ประเทศนะครับ และเป็นบริษัทที่มีโอกาสได้เข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม อันดับหนึ่งของโลกอย่างงาน ANUGA ที่ประเทศเยอรมนีมาแล้วด้วยนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณลังสฤษดิ์สุเสวี ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัท River Square International อุตสาหกรรมอาหารจำกัด มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ สวัสดีครับ คุณลังสฤษดิ์
สวัสดีครับคุณจอนนี่และสวัสดีคุณผู้ฟังท่านครับ
ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ยังไงเพื่อให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับบริษัท River Square กันก่อนนะครับ อยากให้คุณลังสฤษดิ์ช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของบริษัทสักนิดนึงครับ อยากจะทราบว่าทำไมทางบริษัทเนี่ยถึงได้เลือกข้าวโพดหวานมาเป็นวัตถุดิบของทางบริษัทนะครับ
ต้องเรียนแจ้งว่าปกติแล้วเนี่ยทางบริษัท River Square เราเนี่ยนะครับก่อตั้งขึ้นเนี่ยเมื่อปี 2537 นะครับซึ่งบริษัทเนี่ย มีความตั้งใจว่ามุ่งมั่นในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งในธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ
ครับ
โดยมุ่งเน้นที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและบริการที่ดีเยี่ยมให้แก่ลูกค้าและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ สำหรับทำไมทางบริษัทถึงเลือกข้าวโพดหวานต้องเรียนแจ้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยเป็นโรงงานแรกที่เริ่มต้นผลิตสินค้าข้าวโพดหวานนะครับแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศครับณจุดเริ่มต้นณตอนนั้นเรามองว่าตัวข้าวโพดหวานเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยสามารถปลูกได้แทบจะทั้งปีครับ
อืม อ๋อ ครับ อ๋อครับ
แล้วในการปลูกข้าวโพดเนี่ยตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่ลงเมล็ดจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยใช้เวลาไม่นานถ้าเราเทียบกับตัวพืชตัวอื่นนะครับแล้ว
ครับผม
ยังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกณตอนนั้นทางบริษัทเราเลยเล็งเห็นว่าเราจะเริ่มทำธุรกิจตัวผลิตตัวข้าวโพดหวานเพื่อส่งออกต่างประเทศครับ
อ๋อครับทีนี้ขอสอบถามอีกนิดนึงครับทางบริษัท River Square เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับทางจังหวัดกาญจนบุรียังไงคือเปิดโรงงานอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือเปล่าหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไงอะครับ
จริงๆแล้วตัวโรงงานของเราเนี่ยก็คือตั้งอยู่ที่กาญจนบุรีเนี่ยแหละครับผม
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นณตอนนั้นคือเหมือนกับว่าตัวกาญจนบุรีทุกคนรู้จักตัวริเวอร์แควร์
ครับ
เราก็เลยเหมือนใช้ตัว โลโก้หรือคนที่รู้จักในจังหวัดกาญจนบุรีมาตั้งเป็นชื่อบริษัทนะครับเป็นที่ตั้งของโรงงานแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวโรงงานเราเนี่ยด้านหลังของโรงงานติดแม่น้ำแควครับผม
อืม อืมครับผม
เป็นที่มาของตัวชื่อบริษัทครับ
อ๋อครับผมโอเคทีนี้เราก็ได้ทราบถึงจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์ข้าวโพดหวานของทางบริษัทแล้วนะครับทีนี้อยากจะทราบอะครับว่าตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์จากข้าวโพดหวานของทางบริษัทเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ประเภทอะครับแล้วก็ในกระบวนการผลิตเนี่ยทราบมาว่าทางบริษัทเนี่ยมีการควบคุมคุณภาพวัตถุดิบตั้งแต่การปลูกข้าวโพดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบื้องต้นต้องเรียนชี้แจงว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มตามบรรจุภัณฑ์นะครับเพราะว่าทางบริษัทเราทำแต่ข้าวโพดอย่างเดียวนะครับผม
ครับ
ผลิตภัณฑ์แรกเราเรียกว่าเป็นข้าวโพดหวานบรรจุกระป๋องครับซึ่งจะมีทั้งแบบเมล็ดและก็แบบครีมนะครับประเภทที่2คือข้าวโพดหวานบรรจุถุงสุญญากาศซึ่งมีทั้งแบบเมล็ดครีมแล้วก็ทั้งฝักนะครับ
อืม
ส่วนกระบวนการผลิตเนี่ยทางบริษัทเนี่ยมีการควบคุมตั้งแต่คุณภาพของวัตถุดิบเลย
ครับ
โดยการกระจายเมล็ดพันธุ์ที่เราควบคุมและก็ผลิตให้กับชาวไร่ในการเกษตรแบบพันธสัญญาหรือที่เราเรียกกันว่าเหมือน contract farming นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเรามีกระจายการปลูกเนี่ยในพื้นที่หลายจังหวัดนะครับเช่นกาญจนบุรีราชบุรีนครสวรรค์สุโขทัยเป็นต้นนะครับซึ่งการดูแลมาตรฐานในการผลิตเนี่ยมาตรฐานของโรงงานที่ผลิตตอนนี้ต้องพูดว่าโรงงานเราเป็นโรงงานที่ผลิตผลิตภัณฑ์ข้าวโพดหวานที่ครบวงจรที่สุดในทวีปเอเชียแล้วนะครับ
อืม ครับ อืมครับผม
ขั้นตอนต่างๆเครื่องจักรต่างๆเนี่ยเราพยายามพัฒนาเปลี่ยนเหมือนกับว่าเป็นตัวอัตโนมัติมากขึ้น
ครับ
ลดตัวกำลังการของแรงงานมากขึ้นนะครับผมทำให้ตัวโรงงานเนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้นรวมทั้งเนี่ยโรงงานยังให้ความสำคัญควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยครับผม
อ๋อ ครับพอได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยนะครับว่าผู้บริโภคเนี่ยน่าจะไม่ผิดหวังกับเรื่องรสชาติแล้วก็คุณภาพของสินค้าของทางบริษัทนะครับแล้วทีนี้ข้าวโพดหวานของทางบริษัทที่เป็นการผลิตเพื่อส่งออกเนี่ยอันนี้เน้นส่งออกทั้งหมดเลยหรือว่าทำตลาดในประเทศด้วยอะครับ
ทางบริษัทเนี่ยเรามีทำทั้งสองอย่างทั้งสองประเภทนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ในส่วนของการส่งออกต่างประเทศเนี่ยเรามีทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งบรรจุกระป๋อง
ครับ
แล้วก็บรรจุถุงสุญญากาศโดยที่เราส่งออกไปเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เราแทบจะทุกโซนของโลกนะครับกว่า50ประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีอังกฤษสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งซาอุดิอาระเบียเป็นต้นนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ส่วนในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ในประเทศเนี่ยจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ข้าวโพดหวานบรรจุกระป๋อง ซึ่งเรามีแบรนด์ของเราเองนะครับที่ชื่อว่า
ครับ
Tasty นะครับณปัจจุบันเนี่ยเราวางจำหน่ายอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่ทางผู้ฟังหรือลูกค้าอาจจะสามารถเห็นหรือซื้อขายได้ลองซื้อไปทานได้นะครับเช่น
อืม
Big C Lotus Foodland เป็นต้นครับ
อืมครับผมเท่าที่ฟังจากคุณรังสฤษดิ์ให้ข้อมูลมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทางสินค้าของบริษัทเนี่ยอยู่เกือบทุกภูมิภาคของโลกเลยนะครับแล้วแบบนี้เนี่ยทางบริษัทมีการวางแผนเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าพัฒนาธุรกิจแล้วก็ขยายตลาดการค้าในต่างประเทศในระยะต่อไปเนี่ยไว้ยังไงบ้างอะครับ
สิ่งหนึ่งที่เราได้รับผลจากการที่เราจากทางที่บริษัทเนี่ยเข้าร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้บริษัทเนี่ยเห็นโอกาสการค้าใหม่ๆเพื่อจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการผู้บริโภคนะครับเช่นยกตัวอย่างณตอนนี้เนี่ย แนวโน้มเรียกว่าการรักษาสุขภาพ
ครับ
เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ทำให้ทางบริษัทเนี่ยอาจจะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใส่น้ำตาลหรือแม้กระทั่งณปัจจุบันอาจจะใส่เกลือน้อยลงเพื่อผู้บริโภคอาจจะ
ครับ
concern เรื่องโซเดียมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาครับเท่าที่ฟังดูก็เหมือนประมาณว่าทางบริษัทก็จะให้ความสำคัญกับความต้องการของตลาดเนาะในเรื่องของการรักษาสุขภาพแล้วก็ตามเทรนด์ต่างๆทีนี้ผมก็ทราบมาอีกครับว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมงานแสดงสินค้าระดับนานาชาติมาแล้วหลายครั้งนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการไปเข้าร่วมงานแสดงสินค้าที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับอย่างงาน Anuga ที่ประเทศเยอรมนีอยากจะให้คุณรังสฤษดิ์ช่วยแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับว่าบรรยากาศในการเข้าร่วมงานที่มีขนาดใหญ่แบบนั้นเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ผลตอบรับที่ได้รับจากการเข้าร่วมงานครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะครับ
ครับก่อนอื่นต้องบอกว่าทางบริษัทเราเนี่ยเข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มอย่าง Anuga เนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ปีได้แล้วนะครับโดยบรรยากาศภาพรวมต้องถือว่าเป็นงานแสดงสินค้าที่ใหญ่สมเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
ครับ
ไม่ว่าในแง่ของสถานที่การเดินทางรวมถึงผู้ที่เข้าชมที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพจากทั่วทุกมุมโลกก็ว่าได้นะครับ ทำให้ผลตอบรับค่อนข้างจะดีครับในการที่ทางบริษัทเราไปโปรโมทสินค้าของทางบริษัทผ่านทางการโชว์สินค้าภายในบูธหรือแม้กระทั่งทางบริษัทมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือมีตัวอย่างที่จัดเตรียมไปให้ผู้ที่จะเข้าชมได้ชมผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทแล้วก็เราสามารถเก็บ
อืม
feedback เพื่อมาให้ทางแผนก R&D เราพัฒนาต่อไปครับผม
ครับผมทีนี้ผมขอย้อนกลับไปถามถึงการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าร่วมงานสักนิดนึงอะนะครับว่าช่องทางที่จะเข้าร่วมงาน Anuga นั้นเนี่ยทางบริษัทเนี่ยเตรียมตัวยังไงแล้วก็ในการไปร่วมงานแสดงสินค้าระดับนานาชาติเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับเผื่อมีท่านผู้ฟังเนี่ยที่สนใจอยากจะเข้าร่วมงานแสดงสินค้าในนานาชาติร่วมกันกับทางกรมอะครับ
ครับ อย่างที่เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับทางบริษัทเราเข้าร่วม
ครับ
Anuga มาไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นก็เริ่มจากเราสนใจว่าอยากจะออกงานแสดงสินค้าเพื่อที่จะได้เปิดตลาดใหม่ๆหาลูกค้าใหม่ๆนะครับเราก็เริ่มจากการเริ่มหาข้อมูลติดตามข่าวสารของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ
ครับ
จนปัจจุบันต้องบอกว่าทางบริษัทเราเนี่ยก็ร่วมงานผ่านทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราเล็งเห็นว่าตัวทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับจะมีผู้เชี่ยวชาญรวมถึงมีความอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะในแง่เอกสารขั้นตอนต่างๆหรือแม้กระทั่งสนับสนุนเรื่องการขนส่งผลิตภัณฑ์ที่จะนำไปจัดแสดงสินค้าครับผม
ครับอยากจะให้คุณรังสฤษดิ์ครับช่วยแชร์ประสบการณ์ตลอดระยะเวลา10ปีที่เข้าร่วมงาน Anuga กับกรมครับว่ามีความประทับใจหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่น่าตื่นเต้นให้ทางผู้ฟังได้รับทราบบ้างไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับจุดเริ่มต้นจริงๆเราก็ยังไม่เคยไปงานแสดงสินค้านะครับเพราะฉะนั้นตัวตอนเราเลือกไปกับทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เรา
ครับ
ตอนไปปีแรกๆนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ต้องเรียนแจ้งแบบนั้นไม่รู้ว่า
อืม ครับ
ลูกค้ามากลุ่มไหนหรือมาทั่วโลกเขาสนใจแบบไหน
ครับ
ส่วนใหญ่ณตอนนั้นถ้าเป็นความตื่นเต้นเราก็น่าจะเหมือนกับว่าไปเปิดตลาดเราจริงๆแล้วต้องพูดว่าเราไม่ได้ไปเพื่อที่จะแสดงสินค้าเราอย่างเดียว
อืม ครับ
มันเหมือนกับว่าเราไปดูด้วยว่าคู่แข่งที่อยู่ในตลาดโลกเขาเป็นแบบไหนด้วยนอกจากที่ว่าเราจะไปขายสินค้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในตลอด10
อืม ครับ
ปีที่เราไปออกงานตลาดมันเปลี่ยนไปค่อนข้างรวดเร็วแต่คู่แข่งก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้เฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นมันเหมือนกับว่าถ้าเป็นยกตัวอย่างเช่นในอุตสาหกรรมข้าวโพดหวานเนี่ยจริงๆแล้วในประเทศยุโรปถือเป็นผู้ผลิตรายใหญ่หนึ่งของโลกเหมือนกันครับผมการที่เราไปโชว์ผลิตภัณฑ์ที่เขาก็ผลิตแล้วก็ส่งออกในกลุ่มยุโรปเหมือนกันด้วย
อืม อืม ครับ
มันก็จะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่เราจะต้องไปศึกษาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนว่าไปแต่ละปีเนี่ยทุกคนก็จะพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์
อ่า
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ครับผม
ต้องเรียนว่าการที่เราไปร่วมงานแสดงการตลอด10 ปีเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เราต้องไปทุกปีเพราะว่าตลาดมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างที่แจ้งคือช่วงที่ผ่านมาพอเป็นโควิดต้องเรียนแจ้งเราก็ไม่ได้ไป
ครับ ครับผม ครับ
สักปี2ปีมาแล้วอันนี้ตลาดมันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างรวดเร็วพอสมควรนะครับผม
อืม ครับ ครับผมทีนี้ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์เข้าร่วมงานแสดงสินค้าระดับโลกมาแล้วนะครับ อยากขอคำแนะนำให้กับผู้ประกอบการหรือผู้ส่งออกรายอื่นๆที่สนใจอยากจะไปเข้าร่วมงานแสดงสินค้าแต่ว่ายังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่สามารถตัดสินใจได้หน่อยครับ
สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมงานแสดงสินค้าในต่างประเทศผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าเบื้องต้นจุดเริ่มต้นเนี่ยควรจะติดต่อทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศดีที่สุดนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญหรือแม้กระทั่งมีทูตพาณิชย์ที่ประจำในประเทศต่างๆที่พร้อมจะให้ข้อมูลและหาช่องทางในการเปิดตลาดใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการและที่สำคัญเลยเนี่ยทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเหมือนจะรวมกลุ่มผู้ประกอบการไทยทั้งหมด
ครับ ครับ
ที่ไปร่วมงานเนี่ยภายใต้ที่เรียกว่า Thailand Pavilion
ครับผม
นั่นทำให้เหมือนจะเป็นจุดหมายให้กับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของไทยเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผม
ครับวันนี้เราก็ได้รู้จักกับบริษัท River Quare International อุตสาหกรรมอาหารจำกัดซึ่งเป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตรเพื่อการส่งออกแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงแนวทางการดำเนินธุรกิจการผลิตสินค้าคุณภาพเพื่อการส่งออกแล้วก็ยังได้ฟังประสบการณ์ในการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าระดับโลกด้วยนะครับหวังว่าเรื่องราวที่ผมและคุณรังสฤษดิ์พูดคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการประสบความสำเร็จในการส่งออกนะครับต้องขอขอบคุณคุณรังสฤษดิ์มากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันใน DITP Refresh ครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับ
สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการข้อมูลสินค้าเกษตรอื่นๆเพิ่มเติมสามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลได้ที่ www.ditp.go.th หรือโทรมาสอบถามที่สายด่วนของกรมนะครับ1169สุดท้ายนี้ฟังจบแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและกลับมาพบกันได้เป็นประจำทุกวันอังคารและวันศุกร์สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมการค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.go.th หรือสายด่วน 1169